เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นชุดเป้าหมายการพัฒนาระดับโลกหลังปี สองพันสิบห้า ที่ได้รับการรับรองจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ ครอบคลุมช่วงระยะเวลาที่ต้องบรรลุภายใน สิบห้า ปี ได้เป็นทิศทางการพัฒนาที่ทุกประเทศที่ต้องดำเนินการร่วมกันมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ไปจนถึงปีคริสตศักราช สองพันสามสิบ มีทั้งหมด สิบเจ็ด เป้าหมายดังนี้ หนึ่ง ยุติความยากจนทุกรูปแบบในทุกที่ สอง ยุติความหิวโหย บรรลุความมั่นคงทางอาหารและยกระดับโภชนาการ สาม สร้างหลักประกันการมีสุขภาวะที่ดี สี่ สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม ห้า บรรลุความเสมอภาคระหว่างเพศ หก สร้างหลักประกันเรื่องน้ำและการสุขาภิบาล เจ็ด สร้างหลักประกันว่าทุกคนเข้าถึงพลังงานสมัยใหม่ในราคาที่สามารถซื้อหาได้ แปด ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่อง ครอบคลุมและยั่งยืน การจ้างงานเต็มที่ เก้า สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่มีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง สิบ ลดความไม่เสมอภาคภายในและระหว่างประเทศ สิบเอ็ด ทำให้เมืองและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มีความครอบคลุมปลอดภัย สิบสอง สร้างหลักประกันให้มีแบบแผนการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน สิบสาม ปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิบสี่ อนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากมหาสมุทร สิบห้า ปกป้องฟื้นฟูและสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน สิบหก ส่งเสริมสังคมที่สงบสุขและครอบคลุม สิบเจ็ด เสริมความเข้มแข็งให้แก่กลไกการดำเนินงาน จังหวัดอุดรธานีได้กำหนดกรอบเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดอุดรธานีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้การขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมีประสิทธิภาพและบรรลุผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด ยี่สิบ ปี เมืองเศรษฐกิจก้าวหน้าและการพัฒนาอย่างยั่งยืนโครงการที่เป็นเลิศ Best Practice ของจังหวัดอุดรธานี ส่งเสริมเวทีและประชาคมเพื่อทำการจัดทำรูปแบบและการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาจังหวัดอุดรธานีปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหน่วยงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี มหาวิทยาลัยและวิทยาลัยที่เป็นสถาบันพี่เลี้ยงเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดอุดรธานีในรายวิชาที่สถานศึกษาคู่พัฒนาได้สร้างข้อตกลงร่วมกันนักเรียนสามารถนำผลการเรียนมาขอสะสมหน่วยกิตได้เมื่อมีความประสงค์เรียนต่อในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นในสถาบันที่ร่วม เอ็ม โอ ยู ซึ่งเป็นการดำเนินการตามสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่สี่สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม นวัตกรรมที่จังหวัดจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการขับเคลื่อน SDGs ของจังหวัดอุดรธานี การจัดทำสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ อีบุ๊ก แผนขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยงานดำเนินการสำนักงานจังหวัดอุดรธานี เป็นการยกระดับการตระหนักรู้โดยการใช้เทคโนโลยีเพื่อต่อยอดในการประชาสัมพันธ์แผนขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์จังหวัดอุดรธานี และช่องทางสื่อออนไลน์ที่ เฟซบุ๊ก จังหวัดอุดรธานี เพื่อความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลภาครัฐให้กับส่วนราชการและประชาชนผู้สนใจสามารถเรียนออนไลน์และดาวน์โหลดไฟล์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต โครงการที่มีส่วนส่งเสริมในการขับเคลื่อน SDGs ของจังหวัดอุดรธานี โครงการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมไมซ์การกีฬา การท่องเที่ยวเชิงคุณค่า กิจกรรมหลักมหกรรมถนนอาหารอุดรเลิศรสและการแสดงศิลปะวัฒนธรรม หน่วยงานดำเนินการวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่สอง ยุติความหิวโหยบรรลุความมั่นคงทางอาหาร และยกระดับโภชนาการ และส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืน การจัดงานถือเป็นการส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการด้านอาหารและการบริการ พร้อมทั้งเผยแพร่ภาพลักษณ์ด้านวัฒนธรรม การบริโภคของชาวอุดรธานี ชูจุดเด่นด้านความหลากหลายทางวัฒนธรรม พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมของจังหวัดอุดรธานี ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เป็นหมุดหมายสำคัญด้านการท่องเที่ยว การลงทุน สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจภายในจังหวัดอุดรธานี การขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องช่วยกันเพื่อปกป้องโลกให้สามารถดำรงอยู่ไปจนถึงคนรุ่นต่อไป